ติดให้นาค ให้นาคผู้พี เอาผู้พีให้เป็นพีเอามาก่อนมาให้พอเลยครับ ก่อนมาหลวงพ่อเอาก่อนมา ให้ลูกพีติดจับ มา อ้าวสู้แขนผู้พี เอาหลวงพ่อติดจังบน
ที่ของอันนี้พี่น้อง
อ่า สาธุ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 สักเคกาเม จรูเปกิขลเตจันตเรเควิมานี ทีเประเทจกาเบตาอุณกาเนเควตุมเกเต ภูมายยันตุเทวาสรวิสเมยคะคันธปนาคาติสันตาสิกยังมุนิวัจจนังสาทโอเมสุนันตุ ธรรมสมนกโร อายัมพัทันตาธรรมสมนกโรอายัมพัทันตาขอเสริญเทพพระบุตรเทพดา พญาอินทร์พญาพรหมพญายมพิบาลเรือนพระจตุโลกบาลทั้งสี่แม่ธรณีภูมิทิยศจริงเคยแจ้งสิ่งของการเคยปราบมาในเป็นแก้วนางกับผมเรียเป็นแม่น้ำนาทีเป็นผงอุมานสุรีกาไปนางนาคไผ่ธรณี ผู้มีฤทธิภายเปิดเป็นผู้เลิศโลกาจงมาสถิตสถานเป็นสักขีแก่พยานแก่นาคทั้งสามหายเคราะห์หายภัยหายอันตรายหายภัยอุตุบาทหายพยาธิทั้งหลายออกไปเพราะน้อมเนื้อในนาบุญ ขอให้ทำบุญทำกุศลให้ แก่ผู้ที่มีบุญคุณที่เทพเจ้าทั้งเก้าองค์ประทิตจันทร์จงมาเป็นสักขีพยานนากจา พระหังนากจาปะละหังนากจาปะละหังนากจาปะละหังกีหังจะโต โรตินังตีหังจะโตโรตินังพุทธสวังธรรมะสวัง สังฆสวังสะอันตรายสาภัยอุบาทสัพยาจากเนื้อจากกายออกจากเนื้อจากกายเจ้านาคให้ไปอยู่ในพระพุทธศาสนาศึกษาธรรมพระวินัยหายโลกาพยาอันตรายทั้งหลายทวันมวลทวันเทินพุทธัง อายุชีวิตังอายุยืนยาวยังชีวิตังยาวะนิพพานัง สรณังกัสสะธัมมังอายุชีวิตังอายุยืนยาวยังชีวิตังยาวะนิพพานัง สรณังกัสสะสังฆังอายุชีวิตังอายุยืนยาวยังชีวิตังยาวะนิพพานัง สรณังคัจฉา พุทธังสิทธิอุตกังนำออกบ่อเย็นมาไหลออกมาแต่ปากอนาคาตัวแม่ใหญ่ไหลออกมาแต่ปากไก่แก้วตัวที่อยู่จอมเขาอย่าได้เป็นเหล่าเล็กกูโปแปเปียงอย่าได้บกเป็นหาดอย่าได้ขาดแห่งละขึ้นวางสัพพะกะลังยังเต็มดีดังเก่าองค์สิทธิสหม ธัมมังสิทธิอุตกังนำออกบ่อเย็นดีไหลออกมาแต่ปากราชสีห์ตัวองอาจไหลออกมาจากปากโคสุปาลาดตัวแม่งัวงามอย่าได้เป็นเหล่าเล็กกูโปเปเปียงอย่าได้บกเป็นหาดอย่าได้ขาดแห่งไรขึ้นวังสัพพะกาลังยังเต็มดีแล้วก็ดังเก่าองค์สิทธิสหม สังฆังสิทธิอุตกังนำออกบ่อเย็นเยื่อไหลออกมาแต่ปากเสือตัวพังแก้วไหลออกมาแต่ปากแก้วกุสโลอย่าได้เป็นเราเล็กกูโปเปเป่งอย่าได้โบเป็นหาดอย่าได้ขาดแห่งละขึ้นวังสัพพะกาลังยังเต็มดีดังเก่าองค์สิทธิสหม โอมทักษิณนามก็ไหลลื่นล้นเหลือแผ่นธรณีมิทานุมานทัสหานครไหลกดเกี่ยวเดี่ยวเพื่อคว้าเทพดาไหลมาสิสัวสิสัวไหลตัวป่าดงดอนน้ำปะกรเสวนามมโหระพาตัวเป็นโหตัวเป็นเกาอูมุงคำเป็นอาทิที่ตองของปตากินีปัตตกังตานังนามมณีหากเป็นแม่น้ำทั้งหาน้ำของกูไหลมาทั่วทองของสัพพลาสมภูคนทั้งหลายยินดีชมชื่นชื่นยินดียินดีแล้วลงอาบอาบแล้วที่เบ้านี้น้ำมันนี้หากว่าแม่น้ำสาน้ำสายน้ำของกูไหลมาแต่ผู้พระเจ้าหอยหมื่นแสนสีอาบให้คิงกูมีอายุยืนพอหอยอาบทีละหน่อยให้ได้เงินได้คำหัวควายเรือไหลพอปันพอปันแม่ห้องเหตุแห่งเมืองใดพอมาได้กินน้ำประใจไขศิลาพระอินทานิมิตนิมิตอมสถิตงามวิวรวิวรเหตุดังนั้นสัพพทุกขาสัพพยาสัพพโรคาโยนาวินาศอุบาทสหายาโอมสมคอยกูภาวะสมคอยกูว่าสมกษากูจะซาใจนามนามขอเพื่อนทัวกังวังกูจะซาใจปาปาก็ไปดีจากนามกูจากเสกใส่พีจากนามนครแห่งเมืองจีน.